อะเป็นไม้เหล็กสองอันอะ
คือถ้าคิดว่าแม่เราจะใส่เสื้อแล้วมีเหล็กสองอัน
ใช่ใช่เป็นเส้นคู่ขนานที่มันไม่มีวันมาเจอกันอะ
เอม จากเส้นขนานที่ไม่มีทางมาเจอกันเกิดเป็นความรักที่ไม่มีทาง
ที่ไม่มีทาง จริงอะเล่นกีตาร์ดีกว่า
ที่แยกกัน ต่างกันแค่ไหนคงไม่สำคัญ
กูไม่
เคยฟังปะ
ฮะ
แต่ใจของเรารักกันก็พอแล้ว อยู่ที่หัวใจ เราเท่านั้น จะมาร้ายดียังไง ใจ ก็ยังต้องการ
การ
เนี่ยไปตามจันมากินข้าว
เล่นทุกเพลงของทุกเล่มให้หมดไม่นอน
พูดแล้วนะ
เออ ตั้งสายกีตาร์ก่อนรู้สึกสายเพี้ยนเพี้ยน